มานอนเต็ดเปรตนะครับผมนะ นี่นะครับผมรูปปั้นของตัวเงินตัวทองนะครับผม สวัสดีครับ บาร์ปีเตอร์ เดินถ่ายชมบรรยากาศอยู่ที่สวนลุมพินีนะครับผม วันนี้มากับน้องบ่าวเช่นเก่าเช่นเคยนะครับ
สบายดี สบายดีครับ บาย FC บายปีเตอร์เด้อ ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมช่องบ่าวผู้ไทย
ตอนนี้ แม่น
ฝั่งลาวนะครับผม
ไปรับชมเลยครับผม
มาด้วยบ้านผู้
โอ้โห <laughs> ขอบคุณครับผม <laughs> โอ้ ไปแล้วครับผม ว้าว ลงมาแล้ว อุ้ย นี่เห็นบ่ทุกคน ลงมาแบบนี้เลยนะครับผม โอ้ นี่เห็นไหม ขึ้นไปทำไมหนู ขึ้นไปทำไมเหรอครับ โอ้ย ตกใจเลยครับผม โอ้ ทุกคน ตัวเงินตัวทองข้ามถนนนะครับ ป๊าด ตัวใหญ่มากเลยครับผม เห็นบ่ ใหญ่จริงๆ ครับ บ่าวปีเตอร์ก็มาอัปเดตตัวเงินตัวทองคือเก่าเด้อครับ นี่ เห็นว่าฝรั่งต่างชาติมาเห็นสิ่งนี้นะครับผม ประทับใจมากๆ นะครับ โอ้ พี่น้อง ต้นไม้เขียวลืมเลยนะครับผม เขียวงามสดใสนะครับผม อยู่ที่สวนลุมพินีนะครับ ว้า งามจริงๆ ครับผม นี่บรรยากาศพี่น้อง มื้อนี้ก็ครึ้มๆ แน่ครับผม หญ้าก็เริ่มขึ้นแล้วนะครับเนาะ โอ้ ตัวเงินตัวทองตัวนี้ นอนแบบชิวๆ เลยครับผม เป็นนกยางนะครับ โอ้โห นี่เห็นบ่ทุกคน โอ้ย เจอของแท้บ่าวผู้ไทย เจอของแท้เลยเนี่ยครับผม ป๊า อันนี้คือเอิ้นของแท้นะครับผม รูปปั้นตัวเงินตัวทองนะครับ เห็นบ่ ใหญ่มากเลยครับผม โอ้ มาลงที่นี่นะครับผม เพราะว่า
ตัวปลอมสู้ตัวจริงบ่ได้
หึ
ตัวปลอมสู้ตัวจริงบ่ได้
ตัวปลอมสู้ตัวจริงไม่ได้ ไหน
เบิ่ง
โอ้ นี่ตัวจริงนะครับผม นี่ของแท้เลยครับผม อ๋อ นี่ทุกคน ตัวใหญ่มาก นอนเล่นแบบชิวๆ นะครับ โอ้ย มานอนเต็ดเปรตนะครับผมนะ นี่นะครับผม รูปปั้นของตัวเงินตัวทองนะครับผม เห็นบ่ทุกคน นี่นะครับทุกคน มีติดป้ายไว้ตัวใหญ่มากนะครับผม ห้ามจับหรือสัมผัสโมดนนะ นี่นะครับทุกคน สวนลุมพินีนะครับผม บรรยากาศวันนี้สวยงามนะครับผม ดีมากๆ ครับผม บรรยากาศดีมากๆ เลย นี่นะครับ สวนบึงครับผม นี่ครับผม ว้าว เบิ่งสาวฝรั่งพี่น้อง ปั่นเรือเป็ดนะครับผม ว้าว สุดยอดเลยครับผม ถ่ายด้านนอกให้นะครับผม บ่าวปีเตอร์ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ไปรับชมคลิปต่อไปเด้อครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่ๆ และ FC ทุกๆ ท่านนะครับ เพื่อนๆ นะครับผม ขอบคุณครับ โอ้ มานอนเต็ดเปรตอยู่นี่ไหม